เอ่อสิบโมงเช้าค่ะ
อ๋อตอนเช้างั้นไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเอาตามคิว
เดี๋ยวจะไปทำงานค่ะเดี๋ยวจะต้องไปทำงานด้วยค่ะ
ไปทำงานกี่โมงคะ
ทำทำงานตอนตอนบ่ายค่ะแต่เที่ยงก็ต้องเตรียมตัวไปค่ะ
อ๋อเที่ยงเตรียมตัวไปอ่างั้นงั้นให้กิรณาแล้วก็ ณัฐิตาเสร็จแล้วก็ให้เป็นอภัยรศีลได้ไหมคะ หรือว่าอยากได้กี่โมง
จะจะได้ตอนนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัว
<laughs> เอาเพื่อนสละให้ก่อนได้ไหมคะอ่าได้นะคะแจ้งแสงฟูดบอกว่าได้อ่าเชิญอภัยรศีลค่ะเชิญค่ะ
เพราะว่า ขอบพระคุณค่ะ ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่ง กราบคารวะครูทุกท่านและเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อไพเราะ ปั้นสิริ ชื่อทางธรรมไพเราะศีลอายุห้าสิบห้าปี อ่าเป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีเจ็ดปีปีนี้ปีที่สองค่ะก็จะมาขอ ขอสอบเลื่อนเลื่อนชั้นค่ะถ้าขอสอบจบหกเดือนด้วยค่ะ ค่ะก็อ่า อ่าอยู่อยู่ที่ประเทศอิตาลีค่ะ อ่าเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตที่มาแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่อิตาลี แล้วก็มีลูกลูกสาวหนึ่งคนก็ได้หย่าขาดจากสามีก็เริ่มใช้ชีวิตอ่ากินเที่ยวดื่มเสพ หาคู่ครองใหม่ใช้ชีวิต แบบคนโลกโลกค่ะจนตัวเองต้องเจ็บป่วยแล้วก็ทุกข์กายทุกข์ใจแต่พอรู้จักกับอ่าท่านอาจารย์หมอเขียวทาง ยูทูป แพทย์วิถีธรรมก็ได้สมัครเป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีเจ็ดปีค่ะก็เริ่มเรียนขึ้นมาเรียน เรียนมาได้หนึ่งปีก็ตัวเองก็สามารถลดละกิเลสของตัวเองได้ อ่าแล้วก็ศีลห้าได้ศีลแปดบางข้อก็ได้แล้วก็ประพฤติตนเป็นโสด ก็เลิกทานเนื้อสัตว์ค่ะแล้วก็เริ่มอ่าปลูกผักอ่าในระเบียงกันจากที่ไม่เคยปลูกผักมาก่อนก็ต้องปลูกในกระถางแล้วก็แบ่งปันผู้อื่น จนจนตัวเองก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเรามาอยู่ทำอะไรที่ประเทศอิตาลี คนรอบข้างเราก็มีแต่คนเสพกิเลสกินเนื้อสัตว์แล้วก็ปฏิบัติศีลออกไปข้างนอกก็มีแต่คนที่เอาแต่ใจก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายค่ะก็เริ่มมีความทุกข์ใจ แต่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงตัวเองก็อยากจะกลับไปบำเพ็ญที่เมืองไทยก็ไปไม่ได้ตัวเองก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เออก็ไปฟังฟังท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็บรรยายใน ยูทูป ท่านบอกว่า อยู่อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้ถ้าเกิดปฏิบัติให้ถูกตรงถูกต้องลดละกิเลสได้ถ้าบำเพ็ญบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ไหนก็ก็เหมือนกัน ต่างกับคนที่อยู่ใกล้แต่ปฏิบัติทำไม่ได้ก็เลยพอพอได้ฟังอย่างนี้ก็หายทุกข์ใจค่ะก็เริ่มปฏิบัติค่ะด้วยการลดพยายามลดละกิเลสของตัวเองจน เท่าที่ทำได้แล้วก็ช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่น แล้วก็ลดการเอาแต่ใจแล้วก็มองเห็นว่าคนที่อยู่รอบข้างเขาไม่รู้จักธรรมะเขามีแต่ความทุกข์ก็เลยเริ่มช่วยเหลือคนอื่นค่ะด้วยการ เผยแพร่ศาสตร์ของแพทย์วิถีธรรมให้กล้ารู้จักแล้วก็ จนเขาจนมีบางคนเขาสามารถปฏิบัติได้มีมีอยู่รายหนึ่งเขาเป็นเนื้อเนื้องอกในมดลูกเขาก็ ลองปฏิบัติตามเขาก็เขาก็สามารถลดละ การทานเนื้อสัตว์ได้เลิกทานเนื้อสัตว์แล้วก็ปฏิบัติธรรมตามจนเขาสามารถหายจากมดเนื้องอกในมดลูกได้ค่ะเขาก็บอกว่าเหมือนกับช่วยชีวิตเขาเขาไว้ได้ แล้วก็เริ่มเผยแพร่ต่อไปก็ก็มีคนสามารถปฏิบัติธรรมตามได้พอสมควร ค่ะก็ตอนนี้ก็ ก็ก็มีความตอนนี้ก็เริ่มมีความยินดีค่ะที่ไม่ไม่ทุกข์ใจแล้วก็ไม่ไม่อยากที่จะกลับไปเมืองไทยแล้วคิดว่าพอ พอเมื่อไหร่ก็จะไปก็พยายามปฏิบัติลดละกิเลสตัวเองแล้วก็จนฝ่ายวิบากตัวเองจะหมดแล้วก็แล้วก็สามารถที่จะไปกลับไปเมืองไทยได้ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มีความยินดีค่ะ ก็ก็เดือนตุลานี้ค่ะแน่นอนว่าจะกลับไปเมืองไทยได้ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ เราเห็นอภัยล้อเบิกบานดีนะคะ ตอนนี้มีความสุขดีนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ก็ ก็พยายามทำเท่าที่เท่าที่ทำได้ค่ะเท่าเท่าที่ที่สุดค่ะจนฝ่า
อืม
เดือนตุลานี้ค่ะจะได้ไปค่ะดีใจค่ะ
ค่ะ
ได้ไปเดือนหนึ่งค่ะ
อ่า ค่ะแล้วพี่น้องที่เมืองไทยคงได้เจอตัวจริงกันนะคะ ที่ผ่านมาเจอกันทางซูมแล้วก็ได้อ่า
ค่ะ
ได้ รู้จักชีวิตของอภัยล้อจากการที่เล่าให้ฟังอะค่ะ ก็เราก็เห็นความเบิกบานเพิ่มมากขึ้นนะคะนี่เอาเอาจากที่ดูที่ดูอ่าผ่านทางออนไลน์โลกเสมือนจริงของเรานะคะ เดี๋ยวได้มีโอกาสมาเจอตัวจริงกันค่ะเชิญดรผุษดีค่ะ
รู้สึกยินดีมากเลยค่ะ เราฟังเรื่องราวของชาว ความเป็นอยู่ของชาวอิตาลีนะผ่านพี่ไพเราะนะคะผ่านอาไพเราะ เรารู้สึกเลยว่าเราโชคดีที่เป็นคนไทยค่ะ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยอินหรอกนะคะ กับคำว่าการเป็นคนไทยค่ะ แต่ฟังเรื่องราวที่พี่เล่านะคะ เรื่องอะไรต่างๆ ทั้งเรื่องภาวะสงครามภาวะน้ำมันทุกอย่างต่างๆ นานาสภาพอากาศสภาพผู้คนเนี่ย ความเป็นคนไทยเนี่ย เขาเริ่มเริ่มอินมากขึ้นนะคะ กับความโชคดีของการเป็นคนไทยค่ะ แล้วก็ยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ ที่ได้กลับมา <laughs> กลับมาสู่บ้านเรานะคะ บ้านเราเอ่อช่วงนั้นก็น่าจะหนาวหรือตุลาเนี่ยเริ่มแล้ว กลับมาบ้านเราดีกว่า
ค่ะนะ ค่ะก็จะกลับไปประมาณหนึ่งเดือนค่ะแล้วก็จะกลับมาต่ออีกที่ค่ะ
เดือนค่ะ ค่ะ กลับมาพักค่ะ ต้องเตรียมแรงเตรียมใจนะคะ เศรษฐกิจอิตาลีเป็นไงบ้างคะตอนนี้
แย่ค่ะที่เมืองไทยดีกว่าค่ะ แย่แย่แย่ คนตกงานแล้วก็มีอ่าผู้คนอพยพมาค่ะ ที่เมืองไทยเราดีที่สุดค่ะ
ค่ะ นะคะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ อ่าต่อไปเชิญคุณกิรณาค่ะแจ้งแสงพุทธค่ะเชิญค่ะ